ตลาดฝีมือไอ้ตลาดฝีมืออะไร แม่ เนี่ยเอาไปขาย
อัดวิดีโอนะ
แต่นะว่าโก
เออจะไปทำไหม
ขายหมด
โอ้ย
ไม่มีเหลือเลย ไม่เหลือเลย
โอ้มีที่เยอะ
อังกฤษไม่ได้ออกแล้วช่วงนี้ไม่ได้ออกไม่ได้เนี่ยออกเพิ่งออกสองครั้งสามครั้งนะ เดี๋ยวผมออกพี่อังกฤษนี่จัด พี่อังกฤษคุยเป็นกันเชียงใหม่อ่ะ ลงใต้ถามว่าก็คุยอะไรว่า
นั่นแหละ
นี่เอา
ถ่ายวิดีโอ
มันมืดนะ
เฮ้ย
ท่าทุ่งนา สำหรับภาคใต้นะครับลุ่มน้ำตาปีลุ่มน้ำปัตตานีแล้วก็จะมีเขื่อนรัชประภากับเขื่อนบางลางนะครับที่อยู่ในตามกำหนดนโยบายหลักเกณฑ์ในการจัดสรรน้ำนะครับกรมชลประทานนะครับประเมินความต้องการน้ำกระแสไฟฟ้าออกไปได้นะครับเราต้องรอจากศูนย์รับคำสั่งมาจากไหนอีกทีนึงจากกรมชลประทานภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับเขื่อนท่าทุ่งนาเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับไปถึงเขื่อนแก่งกระจานเขื่อน อันนี้ก็คือที่ตั้งนะครับที่ตั้งของลุ่มน้ำแม่กลองนะครับก็จะพื้นที่8จังหวัดเลย อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณนครปฐมสมุทรสาครอ่างทองอยุธยานนทบุรีครับก็มีพื้นที่ลุ่มน้ำรวมทั้งหมด 30,800 ตารางกิโลเมตรนะครับแบ่งเป็นห้วยแม่ละมุงห้วยแม่จันนะครับห้วยขาแข้งก็แม่ใหญ่แม่น้ำแควใหญ่ตอนล่างก็คือเขื่อนศรีนครินทร์
หินมีสภาพอย่างไร จะให้เปิดไหมเมื่อเปิดแล้วเนี่ยไอ้ตัวไหนที่มีสภาพผุหรืออะไรเนี่ยถ้าเกิดเปิดได้ก็จะเปิดออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เทปูนอัด แล้วก็เจาะ พอเจาะนี้ก็จะมีการอัดน้ำปูนลงไปอีกทีนะครับ
ตรงไหนที่เป็นร่อง
คือตัวนี้เราเรียกว่ากำแพงทึบน้ำ ครับ เพราะทุกเขื่อนทั่วโลกก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันหมดครับ
เป็นมาตรฐานเดียวกันหมด
ครับ
11 จุดนี้
1 2 3แล้วก็
เอาถ่ายหมูจ่าออกไม่เกี่ยว
ฮะ ในร้อยตั้งในร้อยใน10อ่ะ
นี่เลี้ยงปลาเนี่ย เฮ้ยเซลล์แสงอาทิตย์
พลังแสง
ใช่
ตัวเขื่อนข้างหน้าเนี่ย3 กิโลเมตรนะครับ3 กิโลห้าม คนภายนอกเข้ามาในเขตของเรานะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ1 กิโลห้ามเข้ามาในเขตของเรานะครับ
เดี๋ยวพี่พศ
บอกเขตไว้นะครับช่วงนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดนั้นก็ใช้เวลาประมาณ
พอถ่ายเสร็จแม่ก็ผลักลงไปเลย
แล้วก็คอนกรีตเนี่ยมันเป็นตัวคอนกรีตที่เดินข้างแท่ง
เราปัญหาเยอะเขาเลยต้องพาเรามาดู
ถามนู่นถามแม่ชิบหายไปว่าแหละ ถามนั่นแหละ ไงนี่แหละนี่ผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย นี่ไง ด้านล่างเลยเนี่ย นี่ไงอุโมงค์ นี่อุโมงค์นี่ไง นี่ไงอุโมงค์
แกะเอาแล้วก็สวมไปเลย
เป็นน้ำอะไรนะน้ำแร่น้ำแร่ชาติ
สวยมากเลย
น้ำสะอาดนะครับแต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งหินปูนเยอะครับ ที่นี่หินปูนมหา
โอ้ สู้อะไรกันมึงวะ
หนึ่งสอง
สู้อ่ะ
อ๋อนี่เป็นน้ำที่เวลาสูบนะสูบขึ้นมาพอดีถ้าเกิดเราทำงานเนี่ยใช้น้ำในน้ำ ระบบในพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย จะเดินมาจากอากาศก็จะเข้าที่ ตอน เนี่ยครับ
อันนี้เขาปล่อยซึมตามธรรมชาติ
เปิดเนี่ย
อันนี้มันซึมตามธรรมชาติเหรอนี่มันมีแอร์ให้เราป่ะ ไม่มีอ่ะ
คือข้างบนนี้ก็จะ
ในวัดนี่นะ
สู้สู้พี่น้องเลย
จากข้างล่างนี่เลยนะ
มั่นใจนะพวกเรามั่นใจแล้วเนี่ย
คือภาพนี้จะต้องมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบผู้ชำนาญการ แล้วปีหนึ่งก็ต้องส่ง ปีนะครับ นะไอ้นี่สายอะไรอัตโนมัติ มันไปตู้ที่ จับไว้ มันไม่มั่นคงก็แต่กำลังทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับก็คิดว่าต้องมาเปลี่ยนเสียเวลาเปลี่ยนในตอนเปลี่ยนระดับน้ำเพราะว่าเยอะโอ้โหอาทิตย์สองอาทิตย์เปลี่ยนแล้ว ก็เลยจะก็มันลำบาก
ถ่ายวิดีโอพี่
เมื่อมันวัด เล็กเราก็เปลี่ยน กันแนวมันสูงขึ้น
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันเหมือนกับจุดจำลองของ
วัดน้ำ
ไม่ใช่ครับคือตัวเนี้ยในส่วนหนึ่งก็เรารวมกันตรงนี้ก่อนช่วงพักก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นวัดช่วงหนึ่งก่อนแล้วว่าในช่วงของระยะทางแค่นี้น้ำมากินที่ระดับเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอลดจากนี้
น้ำเริ่มหยด
ให้ถ่ายรูปเดียวดู นะจะถ่าย
เจ็บพอ ด้วยด้วย
เอาท่อกันใช่ไหมเนี่ย เอาเฟซบุ๊กเร็วๆหน่อยเฟซบุ๊ก
มาเร็ว
เฮ้เนี่ยไอ้ข้างหลังบอกเฮ้ยไม่ติดหน้ากูเลยมึงทั้งนั้นเลย
ไม่ถ่ายให้กูเลย
ดูน้ำไหลลงข้างล่างไม่ใช่ โอ้ ค่อยมากัน
ครับขออนุญาตนำกรมเลยนะครับ อันนี้คือท่อส่งน้ำของเรานะครับ
ส่งจากข้างบนลงล่าง
ใช่ครับ
เพื่อจะปั่นไฟ
ใช่เดี๋ยวเรา5นะครับ ในส่วนของ ท่อไดมิเตอร์ของท่อนะครับ1 2 3จากชั้นบนเนี่ยลงมารับน้ำที่
เนี่ย
ที่ พอเราจะเดินเครื่องเราเปิดประตูตรงเครื่องเราเรียกว่า inlet valve พอเปิดประตูขึ้นมาเนี่ยน้ำก็จะเริ่มไหลเข้าไปก็ไปหมุนตัวกังหันนะครับหรือตัว turbine นะครับในเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับพอไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยไอตัวที่ส่งจากตัวใบพัดขึ้นมานะครับก็มาต่อกับแกนเราเรียกว่าโรเตอร์นะครับในส่วนหนึ่งโรเตอร์เนี่ยจะหมุนตัดกับขดลวดสเตเตอร์นะครับก็เกิดเป็นแรงเหนี่ยวนำเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าออกไปนะครับ 13,800 โวลต์นะครับ
น้ำที่ส่งน้ำที่ทำนี้จะส่งไปที่ไหนครับ
จะส่งไปที่ไหนส่วนหนึ่งเนี่ยพอเราใช้งานแล้วหมุนออกไปจะถูกลุยแล้วก็ส่งไปท้ายเขื่อนก็จะไปถูกกักเก็บหรือถูกระบายโดยเขื่อนท่าทุ่งนาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง
โอเคครับ
แล้ว